มนต์โบราณบันดาลให้ใช้หนี้ จุดธูปสามดอก สวดห้าจบ ใครเอาไปให้มันเอามาคืน ท่านผู้ฟังคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เปิดมนต์โบราณมนต์ทวงหนี้ ใครยืมไปแล้วไม่จ่าย ทวงเป็นชาติก็ยังไม่ได้ งานนี้สวดให้คล่องท่องให้ขึ้นใจ เห็นผลเร็วแทบไม่อยากเชื่อ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลายคนคงประสบปัญหาการที่ถูกเพื่อน ญาติ คนรู้จักมายืมเงิน เวลามายืมพูดสารพัด ชักแม่น้ำทั้งห้า สารพัดเหตุผล เพื่อให้เราใจอ่อน บอกว่าจะคืนวันนั้นวันนี้ ทำให้หลายๆคนใจอ่อนให้ยืม แต่พอเวลาจะคืนบอกได้เลยว่ายากมาก แถมว่าบางคนยังพูดกับเราไม่ดีอีก เรียกได้ว่าเจ้าหนี้แทบจะกราบให้คืนเงินกันเลยก็ว่าได้ ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ทวงทางโลกไม่ได้ ก็หันมาทวงทางธรรมกันดูบ้าง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ หลายคนลองดูคาถานี้แล้ว ได้ผลชะงัด ไม่เกินสองเดือนได้คืนแน่นอน เพราะว่าการทวงหนี้เป็นการทวงที่ยากที่สุด บางทีถึงกับต้องทะเลาะกันเลย และในกรณีของหายก็เหมือนกัน หายังไงก็หาไม่เจอ บางทีอาจจะหลงลืมที่เก็บก็ใช้คาถานี้ท่องได้เลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ มนต์โบราณหรือพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ คาถาทวงหนี้ของหายได้คืนบทนี้ ชื่อว่า คาถาอีกาวิดน้ำ มาจากพระธรรมบทอรรถกถาเรื่อง กากชาดกว่าด้วย กาวิดน้ำด้วยปาก หากอยากให้ศักดิ์สิทธิ์เห็นผลให้ทำหน้าหิ้งพระ โดยให้จุดธูปสามดอก ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วจึงเริ่มสวดพระคาถา โดยก่อนสวดพระคาถานั้น ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าคาถาดังนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อปินุหนุกาสันตา มุขันจะปริสุทธสติ โอระมามะนะปาเรมะ ปูระเตวะมะหูทะทีติ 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 เมื่อท่องคาถาแล้วให้เพ่งจิตไปที่สิ่งของชิ้นนั้น โดยนึกถึงรูปลักษณ์ของมัน และนึกถึงช่วงเวลาที่เจอมันครั้งสุดท้ายด้วย เพื่อให้เกิดนิมิต และบางคนอาจจะนึกขึ้นได้ว่าลืมไว้ที่ไหนโดยทันที หากท่องเพื่อการทวงหนี้ให้นึกถึงเงินก้อนที่เราให้หยิบยืม และนึกถึงหน้าคนที่ยืมเราไปด้วย พร้อมทั้งเพ่งจิตอธิษฐาน ให้เขามีใจฝักใฝ่ให้เอามาคืน เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราได้รับเงินคืนค่ะ ท่านผู้ฟังหลายคนสงสัยว่า คนที่ยืมเงินแล้วไม่คืน จะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้าง ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า กรรมจากการยืมเงินไม่คืนนั้นสามารถแบ่งออกได้ตามเจตนาของการยืมเงิน และความสำเร็จของเจตนาออกเป็นสี่อย่างด้วยกันค่ะ หนึ่ง ยืมเงินด้วยความตั้งใจคืน ทุกเจตนาเป็นไปโดยบริสุทธิ์ ทั้งการคืนเป็นไปตามกำหนดเวลา อาจจะไม่มีหรือมีดอกเบี้ย หรือของแถมอื่นใดก็ตามตามที่ได้ตกลงกันไว้ ผู้ให้ยืมและผู้ยืม จะมีความสัมพันธ์ที่ดี เป็นที่น่าเชื่อถือของกันและกัน ฝ่ายให้ยืมก็ได้บุญ เนื่องจากการเป็นผู้ให้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ถือว่าได้บุญที่ให้โอกาส ฝ่ายรับถือว่าได้บุญที่ได้ทำตามที่พูด มีความสุข มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความน่าเชื่อถือด้วยกันทั้งสองฝ่าย สอง ยืมเงินด้วยความตั้งใจคืน เสร็จแล้วคืนไม่ได้ชนิดสุดวิสัย อย่างนี้ถือว่าไม่ได้ตั้งใจโกง ไม่ได้ผิดศีลข้อสอง แต่กรรมที่เกิดขึ้นทันทีในชาติปัจจุบันก็คือความทรมานใจ ขาดความนับถือตัวเอง ขาดความน่าเชื่อถือจากคนอื่น ส่วนผลกรรมในชาติหน้าก็พอสมน้ำสมเนื้อเช่น ชาติหน้าอาจจะให้เงินใครยืมแล้วไม่ได้คืน เพราะเหตุสุดวิสัยของลูกหนี้เช่นเดียวกันค่ะ สาม ยืมเงินด้วยความไม่มั่นใจว่าจะคืน หากมีมากก็จะคืน คนแบบนี้เหมือนก้ำกึ่งเดี๋ยวคืนเดี๋ยวไม่คืน ไปไปมามาไม่คืนดีกว่า คนจำพวกนี้เห็นเงินในบัญชีตัวเองมีพอคืนได้ แต่เลือกที่จะไม่คืนเอง เงินในบัญชีของฉัน ฉันจะเอาไปคืนให้เงินฉันหมดไปทำไม คนพวกนี้มีความตระหนี่เข้าครอบงำจิตใจ ผลที่เกิดในชาตินี้คือ จิตอ่อนแอคิดอะไรแบบตื้นๆ เหลวไหลไร้เหตุและผล กรรมที่เกิดขึ้นจะส่งผลให้เงินทองทรัพย์สินที่มีอยู่ วันหนึ่งจะหายไปโดยไร้เหตุผล และยังผิดศีลข้อสอง ถือว่าเป็นผู้ที่ลักทรัพย์ โกงทรัพย์ และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ให้ยืม สี่ ยืมเงินที่มีความตั้งใจไม่คืนตั้งแต่แรก โกหกหลอกลวง หว่านล้อมทุกอย่าง บางก็ว่าจะคืนพร้อมดอกเบี้ยจำนวนมาก ผลตอบแทนดี ถือว่าผิดศีลข้อสองเต็มๆ เริ่มแรกก็เจตนาเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ยกให้ และแบบนี้ยังผิดศีลข้อสี่มุสาด้วย ฉะนั้นโทษก็ต้องมากไปด้วย โทษในชาตินี้รวมสองกระทง คือข้อสองโกงทรัพย์ผู้อื่น และข้อสี่โกหกหลอกลวงต้มตุ๋น พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า คนโกหกเป็นนิจที่จะทำชั่วอะไรไม่ได้ไม่มี ยิ่งถ้ามาถึงขั้นโกหกเพื่อโกงเงินคนอื่นได้ ทำให้เขาเดือดร้อนได้ ก็แปลว่าต้องทำบาปร้ายกาจได้หนักกว่านี้ ต้องตกนรกก่อนถึงจะมีสิทธิ์ได้กลับมาเป็นมนุษย์ ส่วนคนที่ถูกโกง ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ ในขั้นตอนต่อไปเมื่อทวงแล้วไม่คืน ฟ้องแล้วไม่สำเร็จ เพราะมักไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกันที่สุด ก็เหลือแค่ทำใจ จะขุ่นแค้นอยากลงมือแก้แค้นให้หายเจ็บใจ หรือจะเลือกเชื่อในทางพระพุทธศาสนาสอนว่า เราเองก็มีกรรมมาจากภพชาติที่ผ่านๆมา อยู่ที่เราเลือกว่าจะสร้างเวรกรรมต่อกันต่อๆไป หรือหยุดเวรกรรมโดยการยกให้เขาได้เงินไปฟรีๆ โดยในทางธรรมคือการยกหนี้กรรมให้เขารับไปแทน ให้เขาเป็นตัวตายตัวแทน มารับกรรมที่ไม่ดีจากคุณไป เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้ว เราสมควรแค้นเคือง หรือสมควรขอบคุณลูกหนี้ คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดเห็นว่าอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างนะคะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากคำพูดใดผิดพลาดหรือทำให้ท่านใดไม่สบายใจ บัวบูชาก็ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ